ครับสวัสดีครับก็วันนี้จะมาแชร์เรื่องของการ วาง เอส แอล ว่าจะวาง เอส แอล ยังไงให้เหมาะสม จะ วางยัง เอส แอล ยังไงเพื่อไม่ให้ตกรถ ไม่ตกรถอ่า อย่างแรกเลยคือวาง เอส แอล วาง เอส แอล ยังไงให้ไม่ตกรถ วาง เอส แอล ยังไงให้คุมความเสี่ยงได้ อย่างแรกมาดู เอส แอล เอส แอล ก็คือ stop loss เองจุดหยุดขาดทุน ก็คือสำหรับคนที่เทรด risk per trade ก็จะใช้ เอส แอล ในการบริหารความเสี่ยงในการระบุ จุดหยุดขาดทุนเพื่อที่จะ ให้หยุดการสูญเสีย ตามที่ระบุไว้ตามที่ตั้งเป้าไว้ ข้อดีก็คือมันจำกัดความเสี่ยงได้ ยกเว้นจะโดน slippage ยกเว้นจะโดน ตลาดที่มีการเคลื่อนไหวที่รุนแรง แล้วก็มันควบคุมดอดาวได้ เราจะให้ดอดาว ดอดาวก็คือ อัตราโดนลากนะเวลาเวลาโดนลากเราจะโดนลากกี่เปอร์เซ็นต์ก็เราสามารถควบคุมดอดาวต่อการเทรดได้ ว่าออเดอร์นี้เราจะให้ดอดาวไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สองก็คือมันใช้งานง่ายเวลาคำนวณ การทำงานของ เอส แอล มันก็คือหลังจากเปิดออเดอร์นะ เปิดออเดอร์ ราคาวิ่งไปไหนไม่รู้แหละแต่ถ้าเกิดราคา เสียโครงสร้าง หรือว่าเบรกขึ้นมา เราก็จะโดนตัดขาดทุน โดยที่ระยะ ที่เรากำหนดไว้ สองร้อย จุด สามร้อย จุด โดยที่เรามี ความเสี่ยงเป็น สิบ เหรียญ ห้า เหรียญ เพื่อที่จะ ควบคุมความเสี่ยงได้ง่าย วิธี ใช้งาน วิธีใช้งานก็ ผมจะแบ่งเป็น swing swing high swing ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สองก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ถ้าเกิดในสวิงเนี่ย ในการเสียโครงสร้างของ เอ็ม สิบห้า เนี่ย เอ็ม สิบห้า High Low เราจะแบ่งเป็น ครึ่งครึ่งแบ่งเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หัวสวิงที่ High เราแบ่งเป็น หนึ่งร้อย ที่ศูนย์เราใส่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะรู้ไงว่าศูนย์ก็มีการยืนยัน low อ่าก็ถือว่าตรงนี้เป็น low คือเราจะแบ่งเข้าออเดอร์เพราะว่าในแต่ละครั้งเนี่ยเมื่อราคาเกิดการ pullback เกิดการ พักตัวเกิดการดึงกลับ บ่อยครั้งที่ราคาจะไปไม่ถึงโซน เหนือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปบ่อยครั้งที่ราคาจะ มาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ถึง หกสิบ แล้วก็ลงต่อ จุดนี้ก็จะทำให้เทรดเดอร์พลาดเทรด อ่าพลาดเทรดตกรถ คือเรารอเทรดตรงนี้ไง เราเรา เรารอเทรดด้านบนตรงนี้ แล้วประเด็นคือว่าราคามันขึ้นมาไม่ถึง ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตกรถ วิธีก็คือ ในสวิงเนี่ยเราแบ่ง ความเสี่ยง ถ้าเกิดเราใช้ความเสี่ยง สิบ เหรียญ เราก็จะแบ่งส่วนบน ห้า เหรียญ ส่วนล่าง ห้า เหรียญ แล้วเราใช้ยังไง ใช้ยังไงก็คือ เรารู้แล้วว่าสวิงหลักเนี่ยมันคือสวิงหลัก เราก็เข้าไปดูในสวิงรอง minor structure ว่าโครงสร้างมันเป็นยังไง เพราะว่าที่กลับตัว เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะติดในโครงสร้าง minor structure อ่า มันจะติด supply หรือว่าติดอะไรบางอย่าง ที่ติดเอาไว้ ก่อนที่จะลงผิดทางทำให้เราตกรถ อ่า วิธีการคำนวณหลอต วิธีการคำนวณหลอตก็คือ ถ้าเกิดเรามีเงินเนี่ย เรามีเงินห้าเหรียญ เรารู้ เอส แอล เอส แอล เรา สามร้อยเจ็ดสิบ จุด เราจะต้องออกกี่หลอต อ่า อันนี้เราก็จะเอา จำนวนเงินที่เรามีนี่แหละ ไปหารด้วย จำนวนหลอต อ่า ก็เป็น ห้าหาร สามเจ็ดศูนย์ ก็จะได้ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่า ต่อออเดอร์ อันนี้คือวิธีคำนวณการออกล็อต แต่นอกจากการออกล็อตเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะคำนวณ คำนวณ คำนวณอะไร คำนวณ คำนวณจำนวนจุด อ่า คำนวณจำนวนจุด สมมติว่าเรามีเงิน เราตั้งคำถามว่าเรามีเงิน ยี่สิบ เหรียญ เราต้องการที่จะออก ศูนย์จุดศูนย์ห้า ล็อต คำถามก็คือเราจะพอร์ตแตกกี่จุด ที่กี่จุดเราจะถึงจะพอร์ตแตก ในกรณีของคนที่แบบเทรด full margin full margin อ่า เราต้องการออกล็อตใหญ่ๆ ในการที่กดล็อตซ้ำๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ กดรัวๆเนี่ย เราต้องมีเป้าหมายในใจว่าเราจะกดรัวไปกี่ กี่ล็อต อ่า เพราะว่าถ้าเกิดเรากดโดยที่เราไม่คำนวณเนี่ย เราจะพอร์ตแตกก่อนที่มันจะวิ่งก่อนที่มันจะไปตามทางที่เรา ต้องการ อย่างเช่นเรามี ยี่สิบ เหรียญเนี่ย เราจะ full margin เราก็ต้องรู้ว่าระยะยอมแพ้เรามีกี่จุด อ่า เราก็ เรา เรา เราต้องการออก อ่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า หลอตเนี่ย ระยะยอมแพ้เรามีกี่จุด หลังจากคำนวณนะ เราก็จะได้ อ่า สี่ร้อย จุดที่เป็นระยะยอมแพ้ของเราที่เป็นระยะ อ่า พอร์ตแตก คำนวณโดยการเอาจำนวนเงิน หารล็อตก็จะได้จำนวนจำนวนจุด อ่า อันนี้วิธีคิดวิธีแรก ที่สองคือ วิธีคำนวณล็อต ก็คือเหมือนในข้อแรกถ้าเราต้องต้องการกำไร ห้าร้อยเหรียญ เราจะออกกี่ล็อต ถ้ามี เอส แอล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จุดก็คือเราเรารู้เงินทุนเรารู้ เอส แอล เราก็เอาเงินทุน หารด้วย เอส แอล เราก็จะได้จำนวนล็อตที่เรา จะต้องออก อ่าก็ประมาณนี้ครับ วิธีการคิดก็จะมีหลักๆอยู่จะใช้อยู่สองตัว ก็คือใช้หาจำนวนล็อตกับใช้หา จำนวนเงิน ที่เราจะเสีย ไม่ใช่หาจำนวนจำนวนจำนวนล็อตกับจำนวนเงิน ใช้หลักๆอยู่สองอย่างนี้ โอเคไปดูกราฟจริง อ่ะอันนี้เป็นโครงสร้างอทองคำใน เอ็ม สิบห้า เมื่อราคาเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยชัดเจนราคาเป็นเทรนราคาเป็นเทรนขาลงชัดเจนมีการยืนยัน แล้วก็ เราวางไว้ว่าผมว่าจะเข้าเทรดในบริเวณ บริเวณโซนสี สีส้ม โซนที่หนึ่ง อ่า แล้วก็ โซนที่สองคือโซนสีแดง เรารอเทรดตรงนี้ เรารอให้ราคา พุ่งขึ้นมา อืม เรารอให้ราคาพุ่งขึ้นมา พุ่งขึ้นมา ให้เราค่อยออเดอร์ แต่ประเด็นก็คือเมื่อราคาที่มันเป็นเทรนด์ที่แข็งแรงเนี่ยหรือว่ามันเป็น super trend เนี่ย มันมีแนวโน้มขาลงที่แข็งแรงมากเราชัดเจนมากเนี่ย บ่อยครั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันขึ้นมา ไม่ถึง หกสิบจุดแปด หรือว่าหนึ่งร้อยหรือว่าแปดสิบ บ่อยครั้งที่ราคา ไม่สามารถที่จะขึ้นมาบริเวณนี้ได้ แล้วก็กลับตัวลงไปต่อตามเทรน ในกรณีตัวอย่างเราจะวางแผ่นสีขาวป้องกันไว้ โอเค เราคาดหวังตรงนี้ แต่ราคามันขึ้นมาแค่แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เกิดสัญญาณอ่อนแรงเราก็ เราดูต่อไป ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดเราเข้าไปดูใน เอ็ม ห้า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อ่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคา อ่า ราคาขึ้นมาบน โซนสองโซนด้านบนไม่ได้อ่า ทีนี้ล่ะเพื่อไม่ให้ตกรถเราจะทำยังไง หลังจากที่เราตี swing high swing low แล้วเนี่ยด้านบน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Fibo ด้านล่าง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Fibo เรารอด้านบน เราไม่รู้ว่าราคาจะมาถึงหรือไม่ถึง สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราระบุโครงสร้างภายใน อ่านี่คือโครงสร้างภายในของของอ่า เอ็ม ห้า อ่าของของ เอ็ม สิบห้า ก็คือเป็นโครงสร้างหลักของ เอ็ม ห้า นั่นเองอ่า อ่าเป็น key zone เป็น พี โอ ไอ โอเคเดี๋ยวมาดูครับจริง อ่า ใน time frame เอ็ม สิบห้า ราคาขึ้นมาไม่ถึง แต่ใน เอ็ม ห้า โครงสร้างภายในของ เอ็ม สิบห้า เนี่ย ราคาขึ้นมา ทดสอบอะไรบางอย่าง ในบริเวณครึ่งหนึ่งของ ห้าสิบ แล้วหลังจากลงไปดูใน เอ็ม ห้า แล้วเนี่ย ว่ามีโครงสร้างภายใน ที่ได้สร้างขึ้น ประเด็นก็คือ เรากลัวตกรถ เราทำยังไง เราก็ต้อง แบ่งความเสี่ยงที่ผมบอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเหนือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีเงินทุนที่ สิบเหรียญ หมายความว่าเราจะ ใช้ต้นทุนที่จะเล่นโซนนี้ห้าเหรียญ โซนนี้ก็ ตีโซน ส่วนสำคัญ พบว่า ราคาขึ้นมา test พี โอ ไอ ของโครงสร้างภายใน ตรงนี้ ราคาขึ้นมา test พี โอ ไอ ในโครงสร้างภายใน เราไม่รู้ว่าราคาขึ้นไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่รู้ว่าขึ้นไปถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด ไหมไม่รู้ว่าจะขึ้นไปถึง แปดสิบ ไหม สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราใช้ความเสี่ยง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านซ้ายเนี่ย ในการ เข้าออเดอร์โดยแบ่งเข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็เราก็ วัดระยะ เอส แอล ว่าจุดที่เราเข้าเนี่ย ไปถึงหัวสวิงเนี่ย มันมี เอส แอล เท่าไหร่ อ่า ระยะจากที่เราจะเข้าเนี่ย ไปถึงหัวสวิงเนี่ย มี เอส แอล เท่าไหร่สูงมี เอส แอล สองร้อยจุด อ่าแล้วก็เอาห้าหารสองร้อย ห้าเอาห้า หารสองร้อย เราก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สอง ที่เราสามารถเข้าได้ตรงนี้เออ โดยใช้ความเสี่ยงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ risk per trade เราได้เข้าที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสวิง ก็จะทำให้เราสามารถที่จะมีโอกาสถือ position แล้วก็ปล่อยให้ตลาดไปตามทิศทางในกรณีของการขาดทุนราคาขึ้นมาชน เหนือ high high ก่อนหน้าของโครงสร้างภายในเนี่ย ก็ถือว่าโดน เอส แอล แล้วเราก็มีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถเปิด position ลงมาอีก โดยที่เราใช้ risk per trade สิบเหรียญเท่าเดิม อ่ะอันนี้คือคอนเซปต์ อืมคอนเซปต์ ในการระบุ เอส แอล อ่า อ่า SL สี่ร้อย จุด อ่า ห้าเหรียญ สี่ร้อย จุดก็เท่าไหร่ อ่า สี่ ห้า สี่ ห้า ก็ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่า ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตเราก็สามารถที่จะเข้า position โดยที่ไม่ไม่ต้องรอให้มันขึ้นไปด้านบน เพราะบางครั้งราคามีสัญญาณแรงขายเทลงมา ราคาไม่สามารถขึ้นไปเหนือกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เพราะมีเทรนด์ที่แข็งแรง ก่อนที่จะลงต่อตามเทรนด์ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ทำให้เราล้อไปกับตามเทรนด์ได้ โดยที่เราใช้ความเสี่ยงเท่าเดิม คอนเซปต์ก็ประมาณนี้ครับ คอนเซปต์ อ่า คอนเซปต์ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการตั้ง SL